สวัสดีครับ ก็มีหลายท่านนะครับ ได้ถามเข้ามาถามไถ่เข้ามาว่าปลูกผักสลัดยังไงให้มันได้สวยแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมีคลิปนำเสนอเล็กน้อยครับในการเทคนิคเล็กน้อยในการปลูกผักสลัดแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ผมจะใช้ดินที่ ใช้จากการปลูกผักสลัดแล้วรอบหนึ่งนะครับมาปลูกใหม่นะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นดินนะครับ ที่เราปลูกไปแล้วรอบหนึ่งจากการตัดเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะนำมา เทลงนะครับ ในกระบะนะครับ เพื่อเราจะคลุกเคล้าดินใหม่เพื่อให้มันมีความร่วนซุยใหม่ครับเพราะว่าดินเราใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็จะมีการความแน่นทึบ เนื่องจากลักษณะดินเนี่ยเป็นดินเหนียวนะครับ ก็คือจะมี ความแน่นทึบสูงมากนะครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเราก็จะมาคลุกเคล้าใหม่นะครับ ในดินนี้ประกอบอะไรด้วยบ้างก็คือ มี กาบมะพร้าวนะครับ ผมเอามาผสมด้วยเพราะว่าหนึ่งช่วยในเรื่องของการระบายน้ำให้ดีขึ้นนะครับ ระบายน้ำระบายอากาศให้ดีขึ้นพอจากนั้นพอคลุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำดินเนี้ยนะครับ ที่ผมชั่งมาแล้วนะครับ 1.5 กิโลกรัมนะครับ ใส่ลงไปในกระถางเดิมที่เราเทออกมานะครับ ก็คืออัดไปเลยนะครับ ให้มันเต็มกระถาง เพราะว่าทำไมถึงถามว่าทำไมถึงต้องใช้ 1.5 ก็คือ 1.5 กิโลกรัมเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่ผมคำนวณมาแล้วสำหรับการใส่ปุ๋ยต่อ1กระถางนะครับ โดยที่ 1 กระถางเนี่ยหนัก 1.5 กรัม เราจะใส่ปุ๋ยทั้งหมด 1.6 กรัมนะครับ ต่อกระถาง โดยเราจะแบ่งใส่ทั้งหมด 2 ครั้ง โดยครั้งแรกเนี่ยเราจะใส่ที่ 0.8 กรัม และครั้งที่ 2 ใส่ที่ 0.8 กรัมนะครับ โดยครั้งแรกเราจะใส่หลังจากที่เราย้ายปลูกเนี่ยประมาณ 7 วันนะครับ เราก็จะใส่แล้วครับ รอบแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ผ่านไปอีกประมาณ 2 อาทิตย์เราก็ใส่ต่ออีก 0.8 นะครับ ก็จะเป็น 1.6 พอดีใช่ไหมครับ มาต่อนะครับ เราดูต่อก็คือตอนนี้เราใส่ดินครบแล้วนะครับ เต็มกระถางไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เราใส่เต็มกระถางเลยนะครับ มันก็จะพอดีอย่างนี้นะครับ เราใส่เต็มเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมีต้นกล้านะครับ ต้นกล้าที่เราต้นกล้าสลัดนะครับ ก็คือ green cos ที่เราเพาะไว้แล้วนะครับ ก็คือเพาะไว้ตอนนี้ผมเพาะไว้ประมาณ 7-8 วันแล้วนะครับ มันก็จะแตกใบจริงใบที่3ออกมา หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมตัวย้ายปลูกได้แล้วนะครับ ก็คือเขาสมบูรณ์แล้วเขาเตรียมตัวที่จะ หาอาหารนะครับ แล้วก็ เอาเลยคีบ1ต้นนะครับ เราใช้แบบดิบๆเลยพื้นบ้านนะครับตะเกียบ คีบ1ต้นนะครับ จากนั้นเราก็หยิบมานะครับ แล้วก็นำมาปลูกใส่กระถางที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ ปลูกง่ายๆเลยครับ ไม่ยากนะครับ สามารถทุกคนทำได้นะครับ ดูแลได้เองนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ไปนะครับ ประมาณนี้ กดมันดีนะครับ อันนี้คือกดให้รากให้แน่นๆถ้าคุณกดรากไม่แน่นรากมันจะลอยนะครับเดี๋ยวต้นมันจะล้มไปล้มมานะคุณกดให้แน่นๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็ รดน้ำเล็กน้อยนะครับ ก็คือ แล้วก็เปิดแล้วก็รดน้ำนะครับ เล็กน้อย รดน้ำชุ่มเลยประมาณนี้นะครับ คือให้ดินมันพอมีความชื้นเกิน 60% นะครับอันนี้เราก็จะเสร็จแล้วครับคือเป็นการปลูกผักสลัด1ต้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลอีก 45 วันหลังจากนั้น ก็คือระดับนี้มันก็จะมีก่อน 45 วันก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ และหลังจากนั้นพอครบ 45 วันมันก็จะเป็นรูปนี้ตามรูปเลยครับ ก็คือเราจะได้ผักสลัดแบบสวยงามเลยครับ ตามนี้ ก็คือผมไม่ห่วงนะครับ สูตรคือใครจะไปใช้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เป็นอัตราที่คำนวณมาแล้ว แต่ถามว่าถ้าสมมติใช้ดินต่างชนิดกันก็ต้องไปคำนวณใหม่ ถ้าคุณใช้ดินลดลงคุณก็เอาอัตราผมไปเทียบเป็นอัตราส่วนได้นะครับ อันนี้ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะขึ้นอยู่กับเนื้อดินที่คุณเอามาปลูกด้วยนะครับ ถ้าเป็นดินร่วนดินทรายอย่างเงี้ยมันก็จะต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือทำเป็นตัวแบบให้ดูนะครับเผื่อใครจะเอาไปปลูก เอาไป เผื่ออยากแบบว่ามันปลูกเองแล้วมันภูมิใจครับ ก็คือปลูกเองกินเองเงี้ยแล้วเราได้ผักที่สวยๆด้วย ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงด้วยนะครับ อันนี้เราก็แค่ใส่ปุ๋ยตาม คำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรเท่านั้น โดยที่เราคำนวณมานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ดูเผื่อจะไปปลูกเป็นไว้กินในครัวเรือนก็ได้ก็ดีนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ